ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมากำลังนำธรรมะเรื่องเนกขัมมานิสังสกถา กถาว่าด้วยอานิสงส์ของการ ไม่ติดในกามนะซึ่งในวันก่อนอาตมาก็ได้นำ เรื่อง จากพระ สูตร ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคอยู่ในรัชสูตรนะ ว่าด้วยมารเชิญให้เสวยราชสมบัติ แล้วก็มาร ก็ได้ มารบกวนภิกษุนะให้ สละเพศนักบวชเสียนะไปบริโภคกาม ดีกว่าอะไรอย่างนี้ญาติโยมก็คงจะติดตามรับฟังไปแล้ว ทีนี้ในวันนี้เพื่อให้พระสูตรในวันก่อนโดยเฉพาะรัชสูตรเนี่ย สูตรว่าด้วยมาร เชิญให้เสวยราชสมบัติเนี่ย มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอาตมาจะได้ นำเอาสูตรนี้คือสุขุมารสูตรโยม ว่าด้วย สุขุมารชาติแล้วก็ความเมาสามประการเนี่ย ซึ่งในสูตรนี้ ถือว่าเป็น พุทธประวัติ ที่ละเอียดอีกตอนหนึ่งนะคือตอนที่พระองค์ทรงดำริ ที่จะเสด็จ ออกผนวดโยมคือสละ ราชสมบัติในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ ในสมัยที่ทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะที่ พระองค์ทรง ได้รับ ความสุขความปรนเปรอ จากข้าทาสบริวารทั้งหลายมากมายอยู่ในปราสาท สามหลัง ซึ่งญาติโยมก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังมาว่าพระองค์ทรงมีปราสาทสามฤดูนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกามคุณอารมณ์ ทั้งหมดเลยนะพระองค์ทรงสละทิ้ง ไม่อะไรใยดีใน ราชสมบัติเหล่านี้ในกามคุณอันน่าใคร่น่าปรารถนาเหล่านี้ อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าพระองค์ได้ทรง ประพฤติในเนกขัมมะ คือไม่ทรง ติดในกามโยมนะพระองค์ทรงสละทิ้งแล้วก็ทรงออกผนวด ซึ่งอาตมาคิดว่าพระสูตรสูตรนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราพุทธบริษัทอีกสูตรหนึ่งนะ ที่จะศึกษาธรรมะว่าด้วยอานิสงส์ของการไม่ติดในกามเนี่ย พระองค์ทรงประพฤติตนเป็นตัวอย่างอย่างไรเนี่ยอาตมาก็อยากให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังดู อยู่ในพระไตรปิฎกอังคุตตรนิกายติกานิบาตเล่มที่34นะสุขุมารสูตร ข้อความ เบื้องต้น ก็มีดังต่อไปนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเป็นสุขุมารสุขุมารอย่างยิ่ง สุขุมารโดยส่วนเดียว เราจะเล่าให้ฟัง ในพระราชนิเวศ พระบิดาของเราโปรดให้สร้างสระโบกขรณีสระหนึ่งปลูกอุบล สระหนึ่งปลูกประทุม สระหนึ่ง ปลูก บุณฑริก ที่จริง ตรงนี้ท่านบอกว่าอุบลเนี่ยได้แก่บัวสายหลากสีนะโยม ส่วนปทุมเป็นบัว ก้านสีแดง หรือว่าบัวหลวงโยม แล้วก็บัวบุณฑริกเนี่ยบัวก้านสีขาวนะ เรียกว่า มีอยู่สามสระว่างั้นโยมสามสระนี้ก็น่าจะเป็นบริวารของปราสาทสามหลังนะ แต่ละสระก็จะปลูกดอกบัวต่างชนิดกัน สวยงาม ดุจ สวนหลวงของ เมืองสวรรค์เลยว่างั้นเถอะโยม เนี่ยพระองค์ทรงได้ตรัสเรื่องนี้กับภิกษุทั้งหลาย ว่า พระบิดาของเราโปรดให้สร้างสระโบกขรณีสระหนึ่งปลูกอุบล สระหนึ่งปลูกปทุมสระหนึ่งปลูกปุณดริก เพื่อเราโดยเฉพาะ อันหนึ่งเรามิใช่ใช้แต่จันกาสี ผ้าโพกของเราก็เป็นผ้ากาสีเสื้อก็กาสีผ้านุ่งก็กาสีผ้าห่มก็กาสี ตรงนี้ท่านบอกว่ากาสีเป็นชื่อแคว้นซึ่งมีเมืองพาราณสีเป็นเมืองหลวง สินค้าของแคว้นนี้มีหลายอย่างที่ขึ้นชื่อและราคาสูงในสมัยนั้น ซึ่งคนชั้นสูง สุขุมาร ซึ่งคนชั้นสุขุมารนิยมใช้ก็คือบุคคลชั้นสูงที่เป็นผู้ดีมีเงินนะโยม นิยมใช้เครื่องประดับเหล่านี้ซึ่งมีราคาแพงนะโยมคล้ายๆผ้าลินินผ้าไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ท่านบอกว่าอันหนึ่งเศวตฉัตร เขากั้นให้เราทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน เพื่อว่ามิให้ต้องหนาวร้อนละอองหญ้าน้ำค้าง โยมเนาะ เรียกว่าปฏิบัติทั้งเช้าทั้งเย็นเลยโยมเนี่ย พระบารมีบุญญาธิการของพระองค์นะ เรามีปราสาทสามหลังหลังหนึ่งสำหรับฤดูหนาวหลังหนึ่งสำหรับ อยู่ฤดูร้อน หลังหนึ่งสำหรับอยู่ฤดูฝน ตอนนี้ท่านขยายว่าตามนี้แสดงว่าครั้งนั้นนับฤดูหนาวเป็นต้นปีฤดูฝนเป็นปลายปี เพราะฉะนั้น พรรษาหรือฝนฤดูฝน จึงแปลว่าปี <laughs> อันนี้ก็เป็น เพียงความเห็นนะโยมนะความเห็นของ ผู้แปล เขาอาจจะนับ คือไม่นับเหมือนเราโยม พวกเรานี่อาจจะ ตอนนี้นับยังไงโยมดูนิดนึงนะโยม ท่านบอกว่า ฤดู หนาวฤดูฝนแล้วก็ ขออภัยนะโยมนะ ปราสาทหลังหนึ่งสำหรับฤดูหนาวหลังหนึ่งสำหรับฤดูร้อนหลังหนึ่งสำหรับฤดูฝนอ๋อนับฤดูหนาวก่อนโยม ฤดูหนาว ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูฝนนะ อันนี้ก็ น่าจะคล้ายๆกับปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้ก็นับ ต้นปีเดือนมกราคมเนี่ยก็น่าจะเป็นฤดูหนาวโยมพอฤดูหนาวหมดไปแล้วก็เป็นฤดูร้อนนะ พอฤดูร้อนหมดก็เป็นฤดูฝนก็น่าจะคล้ายๆกับปัจจุบันนี้โยม นะ ทีนี้เป็นอย่างไรนะโยมนะ เรานั้นอันนางนักดนตรีไม่มีบุรุษ ปนบำเรออยู่ในปราสาทฤดูฝนตลอด4 เดือนฤดูฝน มิได้ลงไปภายล่างปราสาทเลยในพระราชนิเวศแห่งพระบิดาเรา ให้ข้าวสาลี กับเนื้อแก่ทาส เรียกว่าเป็นข้าวชั้นดีนะโยมนะกับก็เป็นกับอย่างดี กรรมกรและคนอาศัย เท่ากับ ในนิเวศผู้อื่นๆที่ให้ข้าวปลาย เป็นที่สองกับผักดองแก่ทาสกรรมกรและคนอาศัย อันนี้พระองค์ทรงเปรียบเทียบ เรื่องอาหารการกินนะโยมของ พวกข้าทาสบริวารทั้งหลายโยม คนใช้กรรมกรเนี่ย คนอื่นๆเขาอาจจะให้ข้าวไม่ดีกับข้าวที่ไม่ดีให้แก่พวกทาสพวกกรรมกรพวกบริวารนะแต่ว่า ข้าทาสบริพารของพระโพธิสัตว์เนี่ย หรือคนอาศัย ภายในปราสาทของพระโพธิสัตว์เนี่ย ข้าวก็เป็นข้าวสาลีอย่างดีนะกับข้าวก็เป็นเนื้ออย่างดีเนี่ยขนาดพวกบริวารคนรับใช้นะยังมีอาหารการกินอย่างนี้ จะป่วยกล่าวใหญ่ถึงตัวของพระโพธิสัตว์เองโยมเรียกว่าสุขุมารชาติอย่างยิ่งว่างั้นเถอะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรานั้นเพียบพร้อม ไปด้วยฤทธิ์เห็นป่านนี้ และความสุขุมารเหลือเกินถึงเช่นนี้ ก็ยังได้คิดว่า อันนี้พระองค์ทรง ดำรินะว่าแม้พระองค์จะทรงมี ทรัพย์สมบัติมีความสุขมากมายถึงขนาดนี้ก็ตามแต่พระองค์ก็ยังทรงดำริคิดว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ตัวเองก็มีอันจะต้องแก่ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ แต่เห็นคนอื่นแก่แล้วอึดอัดระอาชิงชังลืมตัวเสียทีเดียว ถึงตัวเราเล่าก็มีอันจะต้องแก่ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ก็แต่ว่าข้อที่ซึ่งเราเองเป็นคนมีอันจะต้องแก่ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้อยู่เหมือนกัน เห็นคนอื่นแก่แล้วจะพึงอึดอัดระอาชิงชังนั่นไม่สมควรแก่เราเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราพิจารณา เห็นอยู่เช่นนี้ความเมาในความ หนุ่มได้ หายไปหมดอ๋ออันนี้พระองค์ นึกเปรียบเทียบระหว่าง ตัวพระองค์เองกับบุคคลอื่นๆนะ บุคคลอื่นๆนี่ ทั้งๆที่ตัวเองก็จะต้องแก่นะโยมแต่พอเห็นคนแก่คนอื่นก็กลับ รังเกียจระอาชิงชังไม่อยากจะเข้าไปใกล้ไม่อยากจะเข้าไปปฏิบัติ โดยเฉพาะ บางทีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นคนแก่คนเฒ่า พวกเราก็อาจจะมองดูแล้วรังเกียจไม่อยากจะไปจับเนื้อต้องตัว ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย ก็จะต้องแก่อย่างนั้นเหมือนกันในอนาคตนะแต่ก็ไปดูถูก ดูหมิ่นคนแก่อย่างนั้นซึ่งตัวเองก็ลืมตัวนะ ลืมตัวว่าตัวเองก็จะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเนี่ย แต่ว่า พระองค์เมื่อทรงดำริ พระองค์เมื่อทรงดำริอย่างนี้เปรียบเทียบกับบุคคลอื่นแล้วว่าคนอื่นคิดอย่างนี้ไม่สมควรนะ แม้เราเองก็จะต้องแก่เหมือนกันเนี่ยพระองค์จึง น้อมเรียกว่า น้อมคนอื่นมาหาตัวเองว่าตัวเองก็จะต้องแก่เนี่ย ความมัวเมาในความเป็นหนุ่มก็ได้หายไปคือพระองค์ไม่เมาแล้วล่ะ ว่าเรายังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่ไม่แก่ง่ายๆเนี่ยโยม การที่จะไปคิดรังเกียจเดียดฉัน คนเฒ่าคนแก่ก็หายไปหมดนะก็มีจิตคิดเสมอกันเลยโยมระหว่าง พระองค์เองที่ยังเป็นหนุ่มแน่นอยู่นี่กับ คนเฒ่าคนแก่นะไม่ถือตัวโยม ทีนี้พระองค์ก็ทรง ดำริต่อไปว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ตัวเองก็มีอันจะต้องเจ็บ ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ แต่เห็นคนอื่นเจ็บไข้แล้วอึดอัดระอาชิงชังลืมตัวเสียทีเดียว ถึงตัวเราเล่าก็มีอันจะต้องเจ็บไข้ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ก็แต่ว่าข้อซึ่งเราเองเป็นคนมีอันจะต้องเจ็บไข้ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้อยู่เหมือนกัน เห็นคนอื่นเจ็บไข้แล้วจะพึงอึดอัด ระอาชิงชังนั่นไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุทั้งหลายเมื่อเราพิจารณาเห็นอยู่เช่นนี้ความเมาในความไม่มีโรค ได้หายไปหมด อันนี้ก็ ดำริคล้ายๆกันนะโยมนะบางคนเนี่ยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้นะเรียกว่ารังเกียจ ระอาชิงชังนะแต่พระองค์ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะพระองค์ทรงดำริว่าตัวเราก็จะต้องเจ็บนะ การที่จะไปดูถูกดูแคลนเหยียดหยาม คนเจ็บเนี่ยไม่สมควรเพราะว่าอนาคตเราก็จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเนี่ยเมื่อพระองค์ทรงดำริ อย่างนี้ความเมาในความไม่มีโรคก็หมดไปคือก็ดำริอยู่ว่า อนาคตเราก็คงจะต้องเป็นโรคใดโรคหนึ่งเหมือนกับบุคคล บางคนที่เขากำลังเป็นโรคอยู่อย่างนี้นะ พระองค์ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับ ตัวเองมีอันจะต้องตายไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แต่เห็นคนอื่นตายแล้วอึดอัดระอาชิงชังลืมตัวเสียทีเดียว ถึงตัวเราเล่าก็มีอันจะต้องตายไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ก็แต่ว่าข้อซึ่งเราเองก็เป็นคนมีอันจะต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้อยู่เหมือนกันเห็นคนอื่นตายแล้วจะพึงอึดอัด ระอาชิงชังนั่นไม่สมควรแก่เราเลย ภิกษุทั้งหลายเมื่อเราพิจารณาเห็นอยู่เช่นนี้ความเมาในชีวิต ได้หายไปหมด คนบางคนก็เมาไม่ตายง่ายๆแล้วอะไรอย่างนี้โยมนะ ถ้าเกิดไปดูหมิ่นคนอื่นแต่ทั้งที่ตัวเองก็จะต้องตายเหมือนกับคนอื่นเขา แต่เห็นคนอื่นตายแล้วก็รังเกียจโยมไม่คิดว่าตัวเองก็จะต้องตายเหมือนกัน อันนี้พระองค์ก็ทรงดำริว่าตัวเราเองก็จะต้องตายเหมือนกัน จึงไม่ควรที่จะไปรังเกียจคนอื่นที่เขากำลังตายเนี่ย เมื่อดำริอย่างนี้แล้ว ความเมาว่าตัวเองจะไม่ตายก็ได้หมดไปนะ ความเมาในชีวิตนะโยมนะปกติ คนเราก็มักจะมัวเมาในชีวิตนะตัวเองไม่ตายง่ายๆหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเหตุให้เกิดความประมาท เกิดความประมาท มัวเมา ปล่อยให้บาปอกุศลเข้ามาครอบงำจิตใจเนี่ย พอตายไปแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะ ดังนี้ตรงนี้พระโพธิสัตว์พระองค์ก็ได้ทรง ดำริ นึกถึงตัวเขาตัวเราแล้วก็ ความเมาในชีวิตก็ได้หมดไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเมาสามนี้คืออะไรคือความเมาในความหนุ่มหนึ่ง ความเมาในความไม่มีโรคหนึ่ง ความเมาในชีวิตหนึ่ง โยมฟังดูแล้วก็พิจารณานะโยมทุกวันนี้เราเมาอยู่หรือเปล่าคำว่าเมาในนี้คือไม่รู้เรื่องนะ เหมือนคนเมาอยู่คนเมาเหล้าไม่รู้เรื่องใช่ไหมหลงแล้วโยมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ อะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควรนี่ก็ไม่ค่อยรู้ตัวโยมเพราะว่าเมาแล้วนะ เหมือนคนที่เมาในความเป็นหนุ่มโอ้โหตัวเองมี กำลังวังชาเป็นหนุ่มเป็นแน่นไม่แก่ง่ายๆหรอกเห็นคนแก่ก็เหยียดหยาม เปรียบเลย ดูถูกดูแคลนว่าเป็นคนแก่ เป็นคนแก่คนเฒ่าคล่ำคลึอะไรอย่างนี้เป็นต้นทั้งๆที่อนาคตตัวเองก็จะต้องแก่อย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่า เมาในความเป็นหนุ่มนะเอาความเป็นหนุ่มนั้นไปข่มคนที่แก่ อนาคตตัวเองก็จะต้องแก่เนี่ยจึงไม่ควรที่จะไปข่มดูหมิ่นคนแก่นะ ความเมาในความไม่มีโรคก็คล้ายๆกันแหละโยม ตอนนี้คิดว่าตัวเองไม่มีโรคหรอก ยังไม่เป็นมะเร็งโรคปอดโรคตับโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแต่บทมันจะเป็นจริงๆ มันก็เป็นโดยที่เราบังคับบัญชาไม่ได้นะ คนบางคนก็ตายก่อนอายุไขก็มีด้วยโรคต่างๆเห็นไหม ทั้งที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นโรคนั้นโรคนี้นะ คล้ายๆกับว่ากินข้าวนอนหลับทำงาน บริโภคกามคุณห้าอยู่ดีๆบทมันจะเป็นก็เป็นเลยโยมเนี่ยแหละ มันเป็นอนัตตาด้วย บังคับบัญชาไม่ได้ด้วย ดังนั้นเราจึงไม่ควรมัวเมาในความไม่มีโรคนะ เห็นคนอื่นมีโรคเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว เราก็ควรที่จะน้อมมาใส่ตัวว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะเป็นโรค นี้เหมือนกับคนคนนี้ก็ได้ตอนนี้เรายังไม่มีโรคนะ อย่าประมาทนะรีบทำบุญทำกุศลนะ เวลาโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเนี่ยเราจะทำบุญกุศลประพฤติธรรมไม่ได้นะให้คิดอย่างนี้โยม เมื่อคิดอย่างนี้ความเมาในความไม่มีโรคก็จะหมดไป ความเมาในชีวิตก็ อธิบายไปบ้างแล้วนะว่า คนบางคนนี่คิดว่าตัวเองไม่ตายง่ายๆหรอกที่ไหนได้โยมบางคนนอนไม่หลับนะครับ บางคนนอนหลับแล้วไม่ตื่นโยมมีนะโยมนะ นอนหลับแล้วก็ตายไปกับความหลับนั่นแหละเห็นไหมใครจะคิดว่าความตาย มันจะเข้ามาตัดรอนชีวิตของเราในตอนที่เรานอนหลับ บางคนขับรถไปดีๆเนี่ยก็อาจจะถูกรถคันอื่นมาชน ประสบอุบัติเหตุตายเนี่ยโดยที่เราไม่สามารถที่จะไป คาดหวังกะเกณฑ์ชีวิตอะไรได้โยม เนี่ยความตายจึงไม่เลือกสถานที่ ไม่เลือกวันเวลา ไม่เลือกโรคนะโยมนะ โรคไหนมันทำให้ตายได้มันก็ตายนะ ดังนั้นตอนนี้ ชีวิตของเราเนี่ย ยังไม่ตายไปเหมือนกับคนอื่นๆเนี่ยเราก็อย่ามัวเมาว่าฉันไม่ตายง่ายๆหรอก เมื่อคิดอย่างนี้ก็ประมาทมัวเมาแต่ถ้าเราคิดว่า ชีวิตของเราไม่แน่นอนนะอาจจะตายไปวันไหนก็ได้เนี่ย เราอย่าไปคิดว่าอายุเรามันจะยืนเป็น50 60 70เป็น100ปีถ้าเราคิดอย่างนี้ก็จะเกิดความประมาท ดังนั้นเมื่อเราคิดว่าชีวิตอาจจะตายวันไหนก็ได้เลือกไม่ได้ เราก็อย่าประมาทรีบบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี เพื่อเป็นเสบียงทางในภพต่อไป ดีกว่าปล่อยให้ ความเมาในชีวิตมันมาครอบงำ อันนี้ความเมา3ประการนะโยม ต่อมาโยมพระองค์ทรงตรัสว่าปุถุชนผู้มิได้สดับ ที่เมาในความหนุ่มก็ดีเมาในความไม่มีโรคก็ดีและเมาในชีวิตก็ดี ย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ปุถุชนนั้นครั้นประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาและใจแล้วเพราะกายแตกตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก อันนี้อาตมาก็บรรยายให้โยมเข้าใจไปแล้วนะโยมนะคนที่มัวเมาใน ความเป็นหนุ่มก็ดีความไม่มีโรคก็ดีความ มีชีวิตที่ยืนยาวก็ดีเนี่ย ก็มักจะหลงในการทำบาปทำกรรมอย่างพอหลงทำบาปทำกรรมแล้ว เวลาสิ้นชีวิตไปก็ต้องไปเสวย ความทุกข์ ซึ่งเป็นผลของบาปที่ตัวเองทำในอบายทุกติวินิบาตนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เมาในความเป็นหนุ่มก็ดีเมาในความไม่มีโรคก็ดีและเมาในชีวิตก็ดีย่อมลาสิกขากลับเป็นหีนเพศ อันนี้ก็เป็น เรื่อง พระก็เหมือนกันโยมนะเนี่ย ถ้าพระรูปไหนเมาในความเป็นหนุ่มว่าตัวเองไม่แก่เมาในความไม่มีโรคหรือว่าเมาในชีวิตบางทีก็ต้องลาสิกขาไปโยม เรียกว่าประมาทนะลาสิกขากลับเป็นหีนเพศคือเพศต่ำเนี่ย ทีนี้พระองค์ก็ทรงตรัสคาถาสรุปว่าปุถุชนทั้งหลายก็เป็น ตามธรรมดาคือมีอันจะต้องเจ็บ มีอันจะต้องแก่และมีอันจะต้องตายแต่เกลียดชังคนอื่นที่เป็นไปตามธรรมดานั้น ข้อซึ่งเราจะพึงเกลียดชังสภาพอันนั้นในสัตว์ทั้งหลายผู้มีอันจะต้องเป็นอย่างนั้นนั่นไม่สมควรแก่เรา ผู้ซึ่งมีอันเป็นอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อเราเป็นอยู่อย่างนั้นได้รู้ธรรมอันไม่มีอุปธิแล้ว คือพระนิพพานโยม ไม่มีอุปธิคือกิเลสเป็นต้นนะ ความเมาอันใด ในความไม่มีโรค ในความหนุ่มและในชีวิตเราครอบงำความเมาทั้งปวงนั้นเสียได้ ได้เห็นเนกขัมมะคือการออกจากกามว่าเป็นความเกษมปลอดโปร่งเห็นไหมโยมเนี่ยอานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะโยม ความอุตสาหะในเนกขัมมะคือว่าพยายามที่จะไม่ดำริเข้าไปหากาม ไม่เอากายเข้าไป จมปลักอยู่กับกามนะจึงได้มีแก่เราผู้เห็นพระนิพพานอยู่จำเพาะหน้า เดี๋ยวนี้เราเป็นคนไม่ควรจะเสพกามทั้งหลายแล้วเราจักเป็นผู้ไม่ถอยกลับ มีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า ในคาถานี้พระองค์ทรงตรัส เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะโยมในคาถา ตรงนี้ที่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรง ได้เห็นธรรม ธรรมคือ ธรรมที่ไม่มีอุปธิก็คือพระนิพพานนั่นเองโยมเมื่อพระองค์ทรงเห็นธรรมคือพระนิพพานแล้วเนี่ยจิตใจจะน้อมเข้าไปหากามอีกนั้นก็คงไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะมีได้โยมนะพระองค์ทรงยินดีใน เนกขัมมะคือการออกจากกามนะเป็นความเกษมปลอดโปร่ง ทีนี้พระองค์ก็ได้ทรง ตรัสว่า พระองค์ไม่ควรจะเข้าไปเสพกามอีก เป็นผู้ไม่ถอยกลับ มีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้านะไม่ถอยกลับ พรหมจรรย์ในที่นี้คือ พระนิพพานนั่นเองโยม นะ จบโยมสุขุมารสูตรที่9นะอันนี้เป็นข้อความในพระบาลีนะโยมนะเวลาก็ได้หมดลงแล้ววันต่อไปเดี๋ยวอาตมาจะนำอรรถกถา ขยายในเรื่องนี้มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร